เห็นบ่พี่น้องธรรมชาติกินไม่รู้หมด เมื่อเราสร้างแหล่งอาหารได้ บ่อึดบ่อยากครับผมอยู่ร่องบกพร้าวเนาะพี่น้องเนาะ อือกินแบบธรรมชาติครับผมบวบ โอ้ยโอ้ยบรรยากาศยามเช้าครับพี่น้องตื่นเช้าขึ้นมาหาหอยครับโอ้ บ่ได้กลับบ้านก็หาหอยตัวเนาะพี่น้องเอ้ย ว่าสิ หาหอยเฮ็ดเมนูเด็ดครับผมอยู่ในร่อง ร่องมะพร้าว อยู่สวนนะครับเนาะ ก็ ตีสี่กว่า แม่นมันลงมันหรอวะอู้ยัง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 พี่น้องยังยังอยู่ โอ้โอ้ อึบนี่ ว่าสิเฮ็ดเมนูพิสดาร ต้มยำหอย พี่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  โอ้โอ้โอ้ ต้มยำหอย ทึ่งหน่วยไหมครับผมเคยเห็นบ่พี่น้อง บ่น้องเสร็จเป็นแบบทรงเครื่อง นี่เดี๋ยวเดี๋ยวหน่วยใหญ่ก็เอาครับผมนี่หน่วยใหญ่แบบนี้ หน่วยใหญ่ หอยโคมกัน ก้อยแบบสดๆก็ได้ ก้อยในห้างหมดแดงก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ คันอยากให้สะอาดนี่ก็โอ้ บ่ยากครับ บ่อึดแต่บ่หอยครับพี่น้องมันเปลี่ยนจังหวะกันขึ้นมันฝังเขาง่ายครับ วังสองสามปีที่แล้วนี่หาโคตรยากเลยครับผมปีนี้นะ ปากห่างเริ่มลงแล้วเด้อพี่น้องเด้อ แต่อยู่นี่ผม เฝ้าได้เฝ้าสวนตลอด โอ้ยลงอีพอยแม่ครับผม มันโมเมนเป็นร้อยเป็นพันนะพี่น้อง อยู่หน้าตรงขาม ทางอื่นแห้งแล้งมั้งผมว่า นี่ครับพี่น้องอุ๊บ เห็นไหม นี่ไง เฮ็ดเมนูอะไรกินดีพี่น้องวะ แต่ว่าน้อง สิช่วยเบิ่งเด้อครับพี่น้องยามเช้าเด้อ หาหอยมาทำเมนูพิสดาร ครับผมพี่น้อง มันสิเสียเวลานะครับเนาะต่อเหตุการณ์ คอยถ่ารุ่นเบิ่งทีเดียวครับ หลายโพดออกหอยจุดในหนองลองมะพร้าวครับผม ทางอื่นบ่ปานใดเด้อครับ เบิ่งที่ละพี่น้องหอย โอ้ดอกไงเลยครับผม พี่ แป๊บเดียวครับ อยู่ อยู่ในแปลงหน้าก็มีหลายครับ พี่ อาหารก็สมบูรณ์ครับพี่น้อง วันนี้รก กำลังวางไข่ครับผมตัวไข่เราไม่ต้องครับ แหล่งอาหารเราต้องไปหาจากไสไกลครับผม เอาในสวนพ่อ ถ้าเราสั่งได้แล้วครับผม กินพอมีหมดครับ ยังไง ลูกหนึ่ง เขาจะออกแบบพัดเปลี่ยนกันเป็นช่วงๆครับ ช่วงๆคือ หมายความว่า ครับ หมายความว่าหัวแรง บางโตขึ้นแต่หัวแรงแล้วก็ ลง ลงประมาณทุ่มสองทุ่มครับผม บางโตจะขึ้น ยามดึกๆกับยามเช้าครับ ตัวนี้บ่มีไม้เขาก็เขาก็ลงเขาก็ ลงเร็วครับ หอยจูบหอยจูบก็หลาย กับมีไม้ครับหอยจูบใหญ่ ข้างหน้าครับผมเป็นหญ้า พอดีบ่าวน้อง หรือว่านแหบันนี้ครับผมเลยแปลน นี่ก็มีปัญญา เห็นแล้วครับ เสามากก็หายเขาก็ลงครับ ฮึบ คำนี้ใหม่แน่ไปเลยแล้วครับพี่น้อง วางไข่เต็มเลย วางไข่ ตลอดทุกฤดูกาลครับผมหอยเชอรี่ ผุ่นไข่เขา เอาพี่น้องเนาะ จังว่ากัน มื้อนี้นอนหน้าครับผมเบิ่งเมนู ยามเช้าครับผม สำเร็จก็ถือว่าพอแล้วบ่น้องก็สิ ไปนอนพักผ่อนก่อนครับ วันอาทิตย์ วันเสาร์อะล่ะเดินทางไปหนองคายครับผม ไปส่งหลาน ส่งหลานไปอยู่กับลุงครับ หยุดเทอมนะพี่น้องเนาะ เล็กเกินไป โอ้ยไง เล็กเกินไปครับ ไปครับพี่น้องครับพี่น้องแล้วฟันดีครับผม พอกันยามเช้าครับ เมนูเมนู ก่อนลุยนา สนิทกับพ่อแล้ว เห็นบ่พี่น้องธรรมชาติกินไม่รู้หมด เมื่อเราสร้างแหล่งอาหารได้ บ่อึดบ่อยากครับผมอยู่ร่องบกพร้าวเนาะพี่น้องเนาะ กินแบบธรรมชาติครับผมบวบ เห็นบ่ครับเฮามาจากเฮามามองจุดเริ่มต้นครับผมเห็นบ่หอย เนี่ย ค่อยๆขึ้นมาครับผม ขึ้นมาเรื่อย แจ้งแล้วตัวนี้พี่น้อง แจ้งแล้ว สว่างโล่เลย ไปนอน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  โอ้